จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งวัวจ่อยเอาไว้ถ้าขุนนะคะ นี่ค่ะ มีหลายแบบอยู่ นี่แบบขุนแล้วให้มันอ้วนจากจ่อยๆ อันนี้เพิ่งจะเข้าขุนใหม่จ้ะ ก็บ่มีหยัง ใส่น้ำ ใส่เฟียงไว้ แล้วก็เกลี่ยอาหารยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงแค่นั้นล่ะค่ะ บ่ต้องเอาออกไปล่ามไส นี่จ้ะ ตัวหนึ่ง ซุมที่อ้วนแล้วก็เอาออกไปเบิดแล้ว เหลือบ่กี่โตเนาะค่ะ นี่จ้ะ ทางนี้ก็สิเป็นวัวแม่ลูก นี่จ้ะ วัวสาวน้อยก็มีคือกัน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่ตอนที่เพิ่นเอาลงคอกอีกเนาะ ว่ามันหลายบ่ ตอนนี้เพิ่นไปซื้ออยู่ เพิ่นยังบ่ทันได้กลับมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ